ครม.นัดจ่ายนัดแรกอนุมัติจ่ายประกาศแล้วจ่ายเงิน สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มนี้รอรับเงิน คืบหน้าเงินผู้สูงอายุ สามพัน บาท ฟังรายละเอียดในคลิป มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกซึ่งเป็นนัดแรกของรัฐบาลใหม่ วันนี้มีข่าวดีอนุมัติจ่ายเงินเตรียมโอนเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้ในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ อนุมัติงบจ่ายยืนยันชัดเจนจะโอนเข้าบัญชีในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แน่นอนนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้ไม่ได้รับเงินในส่วนตรงนี้ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็รอนะคะ ทางครม.ได้อนุมัติการจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว ล่าสุด สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีการโอนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึง หก ปี ถึงมือคุณพ่อคุณแม่แน่นอนค่ะ ปลอบผู้สูงอายุยังได้รับเงินอยู่ไม่ปรับลด ส่วนจะได้ถึง สามพัน บาทหรือไม่ ก็ต้องดูตามขั้นตอนกันต่อไปนะคะ ว่าทางรัฐบาลจะกำหนดให้จ่ายเงินกับผู้สูงอายุอย่างไร และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ